สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสรุปหนังสือพอดแคสต์กันอีกครั้งนะครับ พื้นที่สบายๆที่เราจะมานั่งจับเข่าคุยกันเรื่องหนังสือ เรื่องความคิด และเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยเติมเชื้อไฟให้กับหัวใจของคุณครับ วันนี้ผมมีคำถามง่ายๆ มาถามคุณผู้ฟังก่อนที่เราจะเริ่มกันครับ ลองหลับตาลงสักครู่ แล้วถามตัวเองในใจนะครับว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณตื่นนอนขึ้นมาด้วยความรู้สึกตื่นเต้น อยากจะกระโดดลงจากเตียงไปทำอะไรสักอย่าง มันคือเมื่อไหร่ครับ หรือว่าทุกวันนี้เราตื่นมาด้วยความรู้สึกว่า เฮ้อเช้าอีกแล้วเหรอ ต้องไปทำงานอีกแล้วเหรอ ชีวิตมันวนลูปเดิมๆ จนเราลืมไปแล้วว่าความสดใสของชีวิตหน้าตามันเป็นยังไง ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น ผมบอกเลยว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวครับ และหนังสือเล่มที่ผมหยิบมาในวันนี้ อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่จะช่วยไขประตูขังความรู้สึกเหล่านั้นออกไป หนังสือเล่มนี้หน้าปกดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ พื้นหลังเป็นตารางกราฟสีเทาๆ เหมือนสมุดจดบันทึก แต่มีสีเหลืองสดใสระบายทับลงไปตรงกลาง พร้อมตัวอักษรเขียนหวัดๆว่า Positive เปลี่ยนชีวิต เขียนโดยคุณอะตอมครับ แต่สิ่งที่กระแทกใจผมที่สุดไม่ใช่ชื่อเรื่องนะครับ แต่เป็นข้อความเล็กๆ ด้านล่างปก ที่เขียนว่า เฮ้ย นี่ชีวิตฉัน ยังมีอะไรหลายอย่างที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำหรือนี่ อ่านจบประโยคนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะสะอึกนะครับ มันเหมือนมีใครมาเขย่าตัวเราแรงๆ แล้วตะโกนใส่หน้าว่า ตื่นได้แล้ว เวลาในชีวิตเธอมันเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะ จะมัวแต่นอนฝันกลางวัน หรือบ่นด่าโชคชะตาไปถึงเมื่อไหร่ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้มาสอนให้เราเป็นคนโลกสวยแบบทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ ไม่ได้บอกว่าให้ยิ้มรับทุกปัญหาแล้วทุกอย่างจะดีเอง ไม่ใช่แบบนั้นครับ แต่คำว่า positive ในที่นี้มันหมายถึงมุมมอง หรือทัศนคติที่เรามีต่อโลก ต่อเหตุการณ์ และที่สำคัญที่สุดคือต่อตัวเราเองครับ ผู้เขียนพยายามจะสื่อสารว่าโลกภายนอกจะเป็นยังไง เราอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่โลกภายในใจของเรา เราเป็นคนกำหนดเองครับ และไอ้เจ้าโลกภายในใจนี่แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตที่แท้จริง คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเราเจอเรื่องแย่ๆเรื่องเดียวกันทำไมบางคนถึงนั่งร้องไห้ฟูมฟายตีโพยตีพายว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่บางคนกลับยิ้มมุมปากแล้วบอกว่าโอเค ถือเป็นบทเรียน เดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่ ความแตกต่างมันอยู่ที่เลนส์ที่เขาใช้มองโลกครับ คนกลุ่มแรกใส่เลนส์สีดำมองไปทางไหนก็มืดมน แต่คนกลุ่มหลังใส่เลนส์สีใส หรือเลนส์สีเหลืองแบบหน้าปกหนังสือเล่มนี้แหละครับ ที่ช่วยให้มองเห็นแสงสว่าง แม้ในวันที่ฟ้ามืด แก่นของหนังสือ Positive เปลี่ยนชีวิต คือการชวนเรามาเปลี่ยนเลนส์ครับ เลิกมองหาแต่อุปสรรค แล้วหันมามองหาโอกาสแทน เลิกมองว่าตัวเองขาดอะไร แล้วหันมามองว่าเรามีอะไรที่จะเอาไปต่อยอดได้บ้าง เพราะตราบใดที่เรายังหายใจ ชีวิตเรายังมีหวังเสมอครับ เหมือนคำโปรยบนปกนั่นแหละครับ เฮ้ย นี่ชีวิตฉันนะ ฉันเป็นเจ้าของมัน ฉันมีสิทธิ์ที่จะออกแบบมันใหม่ได้ทุกวินาที ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับความเบื่อหน่าย หรือความรู้สึกติดลบไปตลอดชีวิต ในเล่มนี้คุณอะตอมได้รวบรวมแนวคิดและวิธีการง่ายๆ ที่จะช่วยกู้คืนพลังใจของเรากลับมาครับ เริ่มจากการสำรวจตัวเองก่อนเลยว่า ทุกวันนี้เราป้อนอาหารแบบไหนให้สมองของเรา ถ้าเราตื่นมาก็เสพข่าวลบๆ เข้าโซเชียลก็เจอแต่คนด่ากัน ไปทำงานก็นั่งนินทาเจ้านายกับเพื่อนร่วมงาน สมองเรามันก็เหมือนถังขยะครับ รับแต่ของเน่าเสียเข้าไป แล้วเราจะหวังให้ชีวิตหอมหวานได้ยังไงไหวจริงไหมครับ ดังนั้นขั้นตอนแรกของการเปลี่ยนชีวิต คือการคัดกรองสิ่งที่จะเข้ามาในหัวเราครับ เลือกเสพสื่อที่ดี เลือกคบเพื่อนที่พากันเจริญ เลือกพูดแต่คำพูดที่สร้างสรรค์ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือเรื่องของเสียงในหัวครับ คุณผู้ฟังเคยสังเกตเสียงเล็ก ๆ ที่คอยพากอยู่ในหัวเราตลอดเวลาไหมครับ เสียงที่ชอบบอกว่า แกทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไป แกมันไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวก็ล้มเหลวหรอก เสียงพวกนี้แหละครับคือศัตรูตัวฉกาจที่ขัดขวางความเจริญของเรา หนังสือเล่มนี้สอนให้เราเปลี่ยนบทพูดให้กับเสียงในหัวครับ แทนที่จะปล่อยให้มันด่าทอเรา เราต้องฝึกให้มันกลายเป็นโค้ชส่วนตัวที่คอยเชียร์เราครับ เปลี่ยนจากทำไม่ได้ เป็นลองดูสักตั้ง เปลี่ยนจากยากจัง เป็นท้าทายดีนะ เปลี่ยนจากฉันแย่มาก เป็นฉันกำลังเรียนรู้ เชื่อไหมครับว่าแค่เปลี่ยนคำพูดในหัว พลังงานในร่างกายเราจะเปลี่ยนทันที และอีกเรื่องที่หนังสือเน้นย้ำคือเรื่องของการลงมือทำครับคำว่า positive หรือคิดบวกเนี่ยไม่ได้แปลว่าให้นั่งคิดเฉยๆนะครับ การคิดบวกที่แท้จริง ต้องนำไปสู่การกระทำบวกๆด้วยครับ ถ้าคุณบอกว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่คุณยังนอนตื่นสาย ยังขี้เกียจ ยังผัดวันประกันพรุ่ง นั่นเขาเรียกว่าฝันกลางวันครับ ไม่ใช่คิดบวก หนังสือเล่มนี้จะกระตุ้นให้เราลุกขึ้นมาทำ list สิ่งที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ อย่างการจัดห้องนอนใหม่ หรือเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการลาออกไปตามความฝัน อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอยู่จริง มีแต่คำว่าทำทั้งทั้งที่ไม่พร้อม นี่แหละครับ คือวิถีของผู้ชนะ เดี๋ยวในส่วนต่อไป ผมจะพาคุณผู้ฟังเจาะลึกเข้าไปใน how to หรือวิธีการเปลี่ยนตัวเอง ให้เป็นคนคิดบวกแบบถาวรกันครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะรับมือกับความผิดหวังยังไง ไม่ให้มันมาฉุดรั้งเรา เราจะสร้างกำลังใจให้ตัวเองในวันที่ไม่มีใครเห็นค่าได้ยังไง และเราจะเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความกล้าได้ด้วยวิธีไหน เตรียมตัวรับพลังงานดีๆใน part หน้าได้เลยครับ พักจิบน้ำผ่อนคลายอิริยาบถสักครู่ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาปฏิวัติชีวิตด้วยคิดบวกกันต่อในช่วงต่อไป
เมื่อสักครู่นี้ในช่วงแรกเราได้คุยกันไปแล้วว่าพลังงานบวกไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่เกิดจากการที่เราเลือกใส่เลนส์ให้กับสายตาของเราใหม่ เราตกลงกันแล้วนะครับว่าจะเลิกบ่น เลิกโทษฟ้าฝน แล้วหันมาจัดการกับโลกภายในใจของเราแทน ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยคือ แล้วถ้าเจอเรื่องแย่จริง ๆ ล่ะ ชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปใช่ไหมครับ วันดีคืนดีอาจจะโดนเจ้านายด่า แฟนทิ้ง หรือโปรเจกต์ที่ตั้งใจทำพังไม่เป็นท่า หนังสือ Positive เปลี่ยนชีวิตบอกเราว่าในช่วงเวลาแบบนี้แหละครับ คือบททดสอบที่แท้จริงของคนคิดบวก คนทั่วไปเวลาเจอความผิดหวัง จะปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงไปในหลุมดำครับ ตีอกชกหัวว่าทำไมฉันมันแย่แบบนี้ แต่คนที่มี positive mindset เขาจะมีอาวุธลับอย่างหนึ่ง ที่เรียกว่าการ reframe ครับ การ reframe คือการเปลี่ยนกรอบภาพใหม่ครับ สมมุติว่าคุณตกงาน กรอบเดิมที่คุณมองอาจจะเป็น ฉันมันห่วย ฉันมันไร้ค่า อนาคตดับวูบ แต่ถ้าคุณลอง reframe ใหม่ กรอบใหม่ของคุณอาจจะเป็น นี่คือโอกาสที่ฟ้าประทานมาให้ฉันได้พัก ได้ทบทวนตัวเอง แล้วได้ลองไปทำอาชีพใหม่ ๆ ที่ฉันฝันอยากทำมานาน แต่ไม่กล้าสักที เห็นไหมครับ เหตุการณ์เดียวกันเป๊ะ คือตกงาน แต่ความรู้สึกต่างกันราวฟ้ากับเหว กรอบแรกทำให้คุณหมดอาลัยตายอยาก แต่กรอบที่สองทำให้คุณตื่นเต้นกับอนาคต หนังสือเล่มนี้ย้ำเสมอครับว่า เหรียญมีสองด้านเสมอ อย่ามัวแต่จ้องมองด้านที่มันบิ่น หรือด้านที่มันสนิมเขรอะ ให้พลิกหาด้านที่ยังแวววาว ด้านที่เป็นบทเรียน ด้านที่เป็นโอกาสให้เจอ เรื่องต่อมาที่สำคัญมากคือเรื่องการรอคอยการยอมรับจากคนอื่นครับ หลายคนไม่มีความสุข เพราะเอาความสุขไปผูกไว้ที่เท้าคนอื่นครับ ถ้าเขาไม่ชม แปลว่าฉันไม่เก่ง ถ้าไลค์น้อย แปลว่ารูปนี้ไม่สวย คุณอะตอมผู้เขียนเตือนสติเราว่า เลิกเถอะครับ เลิกเป็นขอทานความรักได้แล้ว คนที่ต้องยอมรับคุณคนแรกคือตัวคุณเองครับ ในเล่มแนะนำให้เราฝึก self talk หรือการคุยกับตัวเองในแง่บวกทุกวัน ตื่นเช้ามาส่องกระจก แล้วบอกคนในกระจกว่า วันนี้เธอดูดีนะ เธอเก่งมากที่ผ่านเรื่องเมื่อวานมาได้ ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอนะ ฟังดูเขินๆเช่นเดครับในช่วงแรก แต่เชื่อผมเถอะครับว่าจิตใต้สำนึกของเรามันไม่รู้หรอกครับว่าใครพูด แต่มันรับฟังทุกคำ ถ้าคุณกรอกหูตัวเองด้วยคำชมทุกวัน คุณจะค่อยๆ สร้างเกราะป้องกันทางใจที่แข็งแกร่ง จนวันหนึ่งต่อให้ใครจะวิจารณ์คุณยังไง คุณก็จะยิ้มรับได้แล้วบอกว่า ขอบคุณนะ แต่ฉันรู้ดีว่าฉันมีค่าแค่ไหน และประเด็นที่ผมชอบมากที่สุดในเล่มนี้คือการจัดการกับความกลัวครับ บนหน้าปกที่เขียนว่ายังมีอะไรหลายอย่างที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำ สาเหตุหลักที่เราไม่ได้ทำคืออะไรครับ คือความกลัวใช่ไหมครับ กลัวล้มเหลว กลัวขายหน้า กลัวเสียเงิน หนังสือบอกว่าความกลัวเป็นเหมือนเงาครับ ยิ่งเราหนี เงายิ่งตาม ยิ่งเรากลัว เงายิ่งใหญ่โต วิธีเดียวที่จะจัดการกับเงาได้คือการหันหน้าเข้าหาแสงสว่าง หรือก็คือการลงมือทำทั้งทั้งที่กลัวครับ มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจเรียกว่ากฎ ห้า วินาที คล้ายๆกับแนวคิดสากลหลายเล่มแต่ถูกนำมาเล่าในบริบทที่เข้าใจง่าย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความคิดดีๆผุดขึ้นมา เช่น ฉันอยากลุกไปวิ่ง หรือฉันอยากโทรหาลูกค้าคนนี้ ให้คุณนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วทำทันทีครับ ห้ามเปิดช่องว่างให้สมองหาข้ออ้าง เพราะถ้าเกิน ห้า วินาที สมองส่วนความกลัวจะเริ่มทำงาน มันจะส่งคำว่า แต่มันร้อนนะ แต่เขาคงยุ่งอยู่มาขัดขวางคุณ การตัดบทและพุ่งตัวออกไปทำเลย คือการหักดิบความกลัวที่ดีที่สุดครับ และพอคุณได้ทำลงไปแล้ว คุณจะพบว่า เฮ้ย มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่ ความมั่นใจมันจะค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละนิด จากการลงมือทำเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นี่แหละครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของหนังสือนา Positive คือการสอนให้เราขอบคุณครับ ในวันที่ชีวิตดูมืดมนไปหมด ให้ลองมองหาจุดขาวเล็กๆ แล้วขอบคุณมันครับ ขอบคุณที่วันนี้รถไม่ติด ขอบคุณที่กาแฟอร่อย ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ การฝึกมองหาเรื่องดีๆ ในวันแย่ๆ มันเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อตาครับ แรกๆ เราอาจจะมองไม่เห็น แต่พอฝึกบ่อยๆ เราจะกลายเป็นนักล่าความสุข เราจะเห็นความงามในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม และนั่นแหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตของเรา positive ขึ้นมาจริงๆ ไม่ใช่การหลอกตัวเอง คุณผู้ฟังครับ ชีวิตคนเรามันสั้นเกินกว่าจะมานั่งจมปลักอยู่กับความทุกข์นะครับ หนังสือ Positive เปลี่ยนชีวิตเล่มนี้กำลังยื่นมือมาดึงเราขึ้นจากหลุม บอกเราว่า เฮ้ย ลุกขึ้นเถอะ โลกข้างบนนี่มันสวยงามนะ ถ้าเธอมองมันให้เป็น การเปลี่ยนตัวเองเป็นคนคิดบวก ไม่ใช่การเปลี่ยนเพื่อคนอื่นนะครับ แต่เพื่อตัวคุณเอง เพื่อให้คุณตื่นมาทุกเช้าด้วยรอยยิ้ม และเข้านอนด้วยความสบายใจ เดี๋ยวในส่วนสุดท้าย part จบของเรา ผมจะพาคุณผู้ฟังไปดูบทสรุปของการเดินทางครั้งนี้ครับ เราจะมาขมวดปมกันว่า ถ้าเราฝึกเป็นคน positive ได้แล้ว ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน และผมมีการบ้านส่งท้ายเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณสามารถเริ่มทำได้ทันทีหลังจากฟังจบ เพื่อเริ่มเขียนบทชีวิตหน้าใหม่ที่สดใสกว่าเดิม อย่าเพิ่งรีบปิดรายการนะครับ พักสายตาสักครู่ สูดหายใจลึกๆ รับพลังงานดีๆเข้าไป แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับบทสรุปที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในช่วงสุดท้ายครับ
และวัชพืชชนิดสุดท้าย อาจจะเป็นชนิดที่อันตรายที่สุด เพราะมันไม่ได้แค่แย่งสารอาหาร แต่มันขัดขวางไม่ให้คุณได้ปลูกอะไรเลย มันคือความสมบูรณ์แบบ หรือ perfectionism ลักษณะของวัชพืช วัชพืชชนิดนี้ไม่ได้ดูน่าเกลียด ในทางกลับกัน มันดูสวยงามและน่าชื่นชม
มันคือเสียงในหัวที่บอกคุณว่า ต้องทำให้ดีที่สุด ห้ามมีข้อผิดพลาด มันทำให้คุณใช้เวลาหลายสัปดาห์ ในการวางแผนที่จะปลูกดอกไม้ที่สมบูรณ์แบบ จนสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ลงมือปลูกเลย มันทำให้คุณล้มเลิกการปลูกผักสวนครัว เพียงเพราะผลผลิตที่ออกมาลูกเล็กกว่าที่คุณคาดหวัง มันทำให้คุณไม่กล้าที่จะลองปลูกดอกไม้สายพันธุ์ใหม่ๆ เพราะกลัวว่ามันจะออกมาไม่สวย มันหยั่งรากลงได้อย่างไร จิตวิทยาเบื้องหลัง perfectionism ไม่ใช่การมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ แต่มันคือความกลัวที่สวมหน้ากาก มันคือความกลัวการถูกตัดสิน และความกลัวความล้มเหลว เราเชื่อว่าถ้าฉันทำมันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ฉันก็จะไม่ถูกวิจารณ์ ไม่ถูกปฏิเสธ และจะไม่ต้องเจ็บปวดจากความละอาย มันคือเกราะป้องกันที่เราสร้างขึ้นมารอบๆความเปราะบางของเรา มันทำลายสวนของคุณอย่างไร มันทำให้เกิดอัมพาตจากการวิเคราะห์ หรือ analysis paralysis คุณจะติดอยู่กับการวางแผนและคิด จนไม่ได้ลงมือทำ มันฆ่าความสุขในกระบวนการ การทำสวนซึ่งควรจะเป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลาย กลับกลายเป็นบททดสอบที่เคร่งเครียดที่ทุกอย่างต้องออกมาสมบูรณ์แบบ มันปิดกั้นการเรียนรู้ การเรียนรู้ที่แท้จริงเกิดขึ้นจากการลองผิดลองถูก ซึ่งเป็นสิ่งที่คนรักความสมบูรณ์แบบกลัวที่สุด ชุดเครื่องมือในการถอน หรือ the uprooting toolkit หนึ่ง. มนต์คาถาดีพอแล้ว The Good Enough Mantra ให้คุณเปลี่ยนเป้าหมาย จากการสร้างผลงานที่สมบูรณ์แบบ มาเป็นการสร้างความคืบหน้า โอบกอดปรัชญาที่ว่า เสร็จ ดีกว่าสมบูรณ์แบบ หรือ done is better than perfect สวนที่มีดอกไม้ที่บานอยู่บ้าง ย่อมดีกว่าสวนที่ว่างเปล่า เพราะมัวแต่รอเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แบบ ให้รางวัลกับตัวเองสำหรับการลงมือทำไม่ใช่แค่สำหรับผลลัพธ์ สอง. กฎ สอง นาทีและอิฐก้อนแรก ทำลายความกลัวในการเริ่มต้นด้วยการทำให้ก้าวแรกนั้นเล็กจนน่าหัวเราะ ฉันจะยังไม่จัดสวนใหม่ทั้งหมด แต่ฉันจะใช้เวลาแค่ สอง นาทีในการถอนวัชพืชที่เห็นได้ชัดที่สุดก่อน สาม. ฝึกความเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion เมื่อคุณทำผิดพลาด ซึ่งมันจะเกิดขึ้นแน่นอน ให้ปฏิบัติต่อตนเองเหมือนกับที่คุณจะปฏิบัติต่อเพื่อนสนิท แทนที่จะพูดว่า ฉันมันไม่ได้เรื่อง ให้พูดว่า ไม่เป็นไรนะ นี่เป็นครั้งแรก เราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง เมื่อคุณถอนวัชพืชแห่งความสมบูรณ์แบบออกไป คุณจะมอบใบอนุญาตให้ตัวเองได้ทดลอง ได้ทำผิดพลาด และได้เติบโต สวนของคุณอาจจะไม่ได้ดูสมบูรณ์แบบในสายตาใคร แต่มันจะเป็นสวนที่มีชีวิตชีวา และเป็นของคุณอย่างแท้จริง ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้เรียนรู้ที่จะสวมบทบาทเป็นชาวสวนแห่งชีวิตของเรา เราได้ทำความรู้จักกับวัชพืช สี่ ชนิด ที่คอยบั่นทอนความสุขของเรา วัชพืชแห่งการเปรียบเทียบ วัชพืชแห่งความคาดหวังของผู้อื่น วัชพืชแห่งอดีตและอนาคต และวัชพืชแห่งความสมบูรณ์แบบ และเราก็ได้เรียนรู้วิธีการถอนพวกมันออกไป เพื่อสร้างพื้นที่ให้ดอกไม้แห่งความสุขที่แท้จริงของเราได้เติบโต สิ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ การเป็นชาวสวนไม่ใช่งานที่ทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือการฝึกฝนตลอดชีวิต วัชพืชก็ยังคงงอกเงยขึ้นมาใหม่เสมอ นั่นคือธรรมชาติของมัน แต่ตอนนี้คุณรู้ทันมันแล้ว คุณมีเครื่องมือ และคุณมีทักษะที่จะจัดการกับมันได้ สวนที่สวยงามที่สุด ไม่ใช่สวนที่ปราศจากวัชพืชเลยแม้แต่ต้นเดียว นั่นคือสวนพลาสติกที่ไร้ชีวิต สวนที่สวยงามที่สุด คือสวนที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ สวนที่เจ้าของสวนรู้ดีว่า ดอกไม้ต้นไหนคือดอกไม้ของเขา วัชพืชต้นไหนที่ต้องถอน และเรียนรู้ที่จะชื่นชมความงามที่ไม่สมบูรณ์แบบของมันในทุกๆวัน บทต่อไปของชีวิตคุณนั้น ไม่ได้เริ่มต้นจากการแสวงหาสวนที่สมบูรณ์แบบ แต่เริ่มต้นจากการรักในกระบวนการของการเป็นชาวสวนของชีวิตคุณเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมอบแรงบันดาลใจให้คุณได้กลับไปดูแลสวนในใจของคุณ เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราได้ไหมครับว่า จากวัชพืชทั้ง สี่ ชนิด อะไรคือวัชพืชต้นแรกที่คุณจะเริ่มต้นถอนในสัปดาห์นี้สำหรับวันนี้ขอให้สวนของคุณงดงามและเบ่งบาน สวัสดีครับ